เห็นไหม ลากลงมาค้างก็ไม่เท่าละสองอันนั้นไม่เหมือน อันนี้เราเป็น
ก่อนทำ
ทาเป็นปกตินะคะ ไม่ได้อยู่
ยุบเร็วบ่อีห่า บื้อจะไปขายหีแล้ว
อันนี้มันเอาออกบ่ได้ มันน่าจะเป็นกระดาษทิชชู่มั้ง อันนี้มันเอาออกบ่ได้ มันน่าจะเป็นกระดาษทิชชู่มั้ง
สิมาอัปเดตอีหยังจ้า ไปขายหีได้แล้วนี่กูนี่ พอสิถอดเฝือกออกให้กูได้แล้วมื้ออื่นนี่ ถอดเฝือกมื้ออื่นมื้อฮื้อไปฮ่องกงเลยบ่ <laughs> ได้บ่สาว อีห่าขี้ดังกูหลายๆ มื้ออื่นกูจะบ่แกะไป กูจะให้หมอแกะให้มื้ออื่น
สวัสดีค่ะ แม่เบิร์ดกีรติ ยังไง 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 ฉายแสงเหรอ ไม่ต้อง <laughs> ยังไง กลึงมาก เกานีเกาใจเวอร์ อยากเอาลอรี่อายออกว่ะ อีเบิร์ดหาหมอให้หน่อยสิ
มื้อนี้ก็มื้อที่ 5 แล้วเด้อจ้า จากการเฮ็ดจมูกกับแม่เบิร์ดกีรติ อยากถามนี่ ยามใดสิถอดเฝือกออกให้นี่ อยากไปขายหีแล้วจ้า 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 ลูกค้าถ่าแล้วจ้า ตอนนี้ลูกค้าเรียกร้อง ถอดเฝือกมื้ออื่นนี่ มื้อฮื้อนี่ บินฮ่องกงเลยได้บ่ จองตั๋วเลยได้บ่จ้า อยากสวย อยากงาม อยากปัง ต้องแม่เบิร์ดกีรติเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเอา พี่น้อง บวมบ่ บ่บวมเด้ ก็บวมอยู่ดอก เขียวบ่ เขียวอยู่หน่อยๆ ขี้ดังหลายพร้อม มื้ออื่นให้หมอแคะ อยากไปขายหี